เอาความปังมาฝากค่ะ ได้โชคจากเพื่อนบ้านแทบทุกวันเลย วันนี้ก็ได้มาอีกแล้ว ดีใจดีใจดีใจด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่ได้โชคลาภมานะคะ ตั้งจิตอธิษฐานต่อเลยนะคะ ว่าขอให้ได้โชคแบบนี้ปังปังปังแบบนี้ตลอดเวลา หลายคนนะคะ ได้โชคลาภมาแล้วมารีวิวให้นะคะ บอกว่าได้สิบงวดติดต่อกัน ได้สิบสองงวดติดต่อกัน ใช้เคล็ดลับตามที่จัดให้เลยนะคะ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของโชคลาภนะคะ ด้านในจะมีพุทธคุณเน้นในเรื่องของโชคลาภค่ะ โดยยันคาถานะคะ ซึ่งเป็นยันเศรษฐีนอกจากจะเสริมในเรื่องของเงินโชคลาภก็จะเสริมในเรื่องของณเมตตาด้วยนะคะ แล้วก็จะมียันพลังตัวเลขนะคะ ซึ่งเป็นชุดคุณเลข หกสามเก้าห้า ซึ่งเขาเป็นยันพลังตัวเลขที่เสริมในเรื่องของโชคลาภสำหรับใครที่มีปัญหาติดติดขัดขัดนะคะ เอ๊ะทำไมเสี่ยงโชคทีไรไม่ได้สักทีนะคะ ด้านในพินจะมียันนำโชคจัดให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องพื้นดวงนะคะ ก็จะมียันนำโชคจัดให้ อย่าลืมใช้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงินที่ส่งให้นะคะ จะได้เฮงเฮงปังปังเหมือนกันทุกคนค่ะ